สวัสดีทุกคนนะครับ ผมต่อธนภพลีรัตนขจรครับ
สวัสดีทุกคนนะครับผมเจเจกฤษณภูมิพิบูลสงครามครับ
นี่ถืออะไรมา
นกอ่ะ มันป่วย
แล้วทำไมไม่พาไปหาหมอ
พาไปหามาแล้ว แต่หมอบอกว่าไม่น่ารอด
เอ้า ถ้างั้น ทำไมไม่ให้เขาฉีดยาล่ะ
ฉีดยา หมายถึง
อืม ใช่
เฮ้ยบาปกรรม
ก็ดีกว่าปล่อยให้มันทรมานไหมล่ะ
แต่ให้มันไปแบบธรรมชาติก็ดีกว่าไปฆ่ามันหรือเปล่า
อ่ะ งั้นเรียกว่าส่งมันกลับไปเกิดใหม่ เรียกแบบนี้ดูดีขึ้นไหม
ความคิดแบบนี้มันใช่เหรอ ความคิดแบบนี้มันถูกต้องแล้วเหรอครับทุกคน
เขาเรียกว่าการการุณยฆาตครับ คือการยุติชีวิตโดยเจตนาให้ผู้ป่วยที่ไม่มีทางรักษาแล้วหลุดพ้นจากความเจ็บปวดและทรมาน
แต่มันไม่ถูกต้องการฆ่าคนมันบาปไง
แต่ถ้าเราช่วยคนเจ็บให้พ้นทุกข์ มันควรจะได้บุญมากกว่าหรือเปล่าครับ
แต่มันผิดกฎหมาย
หรือกฎหมายมันผิด
ใครคิดเหมือนผมว่าครับ
ใครคิดเหมือนผมบ้างครับ?